แม่นา อุปธิ เกิดเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม ปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ที่บ้านล้องเชียงแรง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา มีพี่น้องบิดามารดาเดียวกันจำนวนสามท่าน หนึ่ง แม่พรเชียงแรง สอง แม่คำแพนเชียงแรงเป็นบุตรคนที่สอง สาม แม่แก้วเชียงแรง ประวัติการศึกษา คุณแม่คำแพนเชียงแรง จบระดับการศึกษาประถมสี่ ที่โรงเรียนบ้านล้องเชียงแรง ต่อมาคุณแม่คำแพนและคุณพ่อแสง ได้สมรสกันที่บ้านล้องเชียงแรง มีบุตรธิดาจำนวนสี่ท่านด้วยกัน หนึ่ง นางจันฟองจันจม สอง นายนิกรเชียงแรง สาม นางสาครเชียงแรง ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วนะคะ สี่ นางลำพึงเชียงแรง อุปนิสัยส่วนตัว คุณยายเป็นคนสุภาพอ่อนโยน โอบอ้อมอารี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีความเมตตาห่วงใยต่อคนรอบข้างเสมอ จนเป็นที่รักและเคารพนับถือของลูกหลานพี่น้อง และบุคคลที่ได้รู้จักในด้านศาสนา เป็นผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ได้ให้การอุปถัมภ์บำรุงพุทธศาสนาอยู่เสมอ ในด้านครอบครัว คุณยายได้ปฏิบัติหน้าที่ ในฐานะผู้นำของครอบครัวอย่างดียิ่ง เป็นคู่ชีวิตที่ดี ให้ความห่วงใยบุตรธิดาทั้งร่างกายและจิตใจ ทำให้ครอบครัวมีความอบอุ่น เป็นครอบครัวที่มีความสุขยิ่ง อีกทั้งยังส่งเสริมให้บุตรธิดาได้รับการศึกษาอย่างเต็มกำลังความสามารถในยุคสมัยนั้น จึงทำให้ประสบความสำเร็จในอาชีพและหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดี สาเหตุการเสียชีวิตของคุณยาย คุณยายคำแพนได้ล้มป่วยด้วยโรคสมองเสื่อม ปอดอักเสบ และไตวาย เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลพะเยา และโรงพยาบาลเชียงคำ แม้จะได้รับการดูแลจากคณะแพทย์และพยาบาลเป็นอย่างดี ก็สุดวิสัย และสุดท้ายคุณยายก็ถึงแก่กรรม อันสงบเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม เวลา แปดนาฬิกาสิบนาที สิริรวมอายุได้ แปดสิบ ปี เก้า วัน ขออัญเชิญดวงวิญญาณขึ้นผ่านฟ้า ขออัญเชิญเทวดาทุกแห่งหน รับวิญญาณของท่านไว้เบื้องบน บุญกุศลที่ท่านได้สร้างไว้ เชิญไว้บนปรางมาศปราสาทสวรรค์ เกษมสันต์สิ้นทุกข์สุขสดใส เสวยสุขอิ่มเอมเปรมฤทัย จวบสุดท้ายสู่สถานนิพพานเถิด ขอส่งวิญญาณคุณยายสู่แดนสุขาวดี ขอให้คุณยายพักผ่อนอย่างสบาย ลูกหลานเป็นคนดีทุกคนนะคะ